Random Clip ค่ะ มาเรามาดูกันนะว่าวันนี้เรื่องเล่าจะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้จะเป็นเรื่องเล่ายังไงบ้าง วันนี้วันพระมีใครดิ่งบ้างไหมคะ มีใครรู้สึกหวนไปคิดถึงเรื่องเดิมๆบ้างไหม มีใครแอบร้องไห้อยู่ในมุมของตัวเองบ้างไหม จะผ่านพ้นวันนี้แล้วนะ มา เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้พลังงานไพ่อยากเล่าเรื่องว่ายังไงบ้าง เขาเป็นยังไง เราเป็นยังไงนะคะ มีพลังงานใหม่ๆเข้ามาดูเพิ่มเติมไหม มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมนะ เจ็ดไม้เท้าขึ้นในฝั่งของเขา ต้องบอกว่าคนคนนี้เหมือนกับว่าวันนี้มันเหมือนกับมันมีเรื่องที่มันตั้งรับอยู่นะ ตั้งรับนี่หมายถึงว่ามันจะมีได้ทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ อาจจะหมายถึงภาวะวิกฤตไหมอย่างเงี้ยก็ได้ หรือในลักษณะที่ว่าตั้งรับในสิ่งดีที่กำลังเกิดขึ้นในฟากของเขาก็ได้ เพราะก็จะเห็นว่าเจ็ดไม้เท้าเนี่ยตรงด้านหน้าของเขามันผุบลงไปเห็นปะนั่นหมายถึงว่าโอ๊ยจะมาเป็นอุปสรรคอะไรแค่ยกขาก้าวข้ามไม้ก็พ้นละอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพื่อน ความหมายก็คือเหมือนกับว่า เขาน่าจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอะไรของเขาได้ในวันนี้นะ ไม่ว่าจะด้านของอุปสรรคในการใช้ชีวิต อุปสรรคในด้านของการงานก็หมายถึงว่าอาจจะก้าวข้ามอุปสรรคได้ไหมสำเร็จไหมอะไรแบบนี้ในฟากของเขานะ ในขณะที่พลังงานฟากของเพื่อนนะคะ ราชาเหรียญ ตอนนี้ดูลักษณะว่าเพื่อนๆทำงานเป็นผู้บริหารในองค์กรไหมนั่งแท่นมาเลยเนี่ยดูสง่าด้วย แล้วก็ดูภูมิฐานนะคะ เป็นคนที่ถ้าเป็นราชาเหรียญก็คือระดับมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ตอนนี้เหลือกินเหลือใช้ พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานแห่งความเมตตาค่ะ พลังงานแห่งความเป็นผู้นำสูงนะ เป็นผู้นำองค์กรอะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าบางคนทำงานธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็เหมือนกับว่าสามารถ ตั้งหลักในชีวิตได้ดีอย่างนั้นละกัน เพราะว่าการเงินน่ะการทองก็คือหลั่งไหลมาไม่ขาดสายประมาณแบบนี้นะ แล้วก็ เป็นที่รักของบุคคลรอบข้างด้วยนะ เป็นคนที่ใครเห็นใครเมตตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ้ยมีแต่พลังงานเลข7ขึ้นในฝั่งของเขาแหละเพื่อน7ดาบก็มา คนคนนี้เหมือนกับมันบอกเลยนะว่าคนคนนี้มันเหลี่ยมจัดในอดีตมันเหลี่ยมจัดใส่เพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าหาคุณมันไม่ได้มีความจริงใจให้กับคุณเลยอ่ะมันมีแต่กลวิธีกลอุบายหรือว่าคิดจะเอาแต่ประโยชน์ส่วนที่แบบว่าเรียกว่ายังไงอ่ะ เขาใช้ความรักความหวังดีที่เพื่อนมีให้เขาหาผลประโยชน์จากเพื่อนนะเข้าตัวเขาเองเขาเริ่มต้นจากการที่เขาไม่ได้รักเพื่อนแบบจริงจังนึกออกไหมแต่คือผลประโยชน์ล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยอีกความหมายนึงก็คือตัวเขาเป็นคนที่ทำงานอาจจะเป็นคนที่คิดไม่ซื่อด้วยไหม ชอบขโมยผลงานคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยชอบเคลมงานของคนอื่นเป็นงานของตัวเองไหมอะไรแบบนี้หรืออีกความหมายนึงคือเป็นคนที่ชอบไปทำเรื่อง ห่วยๆใส่คนอื่นนะเช่นอาจจะไปสร้างภาระหนี้สินใส่คนอื่นแต่หนีหนี้นึกออกไหมเพื่อนอะประมาณอย่างเงี้ยไหมพลังงานในฟากของเขาอะนะในอดีตอะนะแล้วยังไงต่อคะ พลังงานฟากของเพื่อนอะสนใจตัวเอง ดูแลตัวเอง ตอนนี้กำลัง เรียกว่าบางคนอาจจะไปเรียนต่อไปพัฒนาฝีมือ ไปเรียนอะไรที่เกี่ยวกับทำให้ตัวเองเพลิดเพลิน หรือว่า ทำให้ตัวเองมี เขาเรียกว่าศักยภาพในการที่ใช้หาเม็ดเงินเม็ดทองมากขึ้น หรือกำลังหมกมุ่น กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เพื่อนให้ความสำคัญ หมกมุ่นในเรื่องของ บางคนชอบเล่นเกมนึกออกไหมก็จะไปหมกมุ่นกับการเล่นเกมว่าฉันทำใหญ่เลยอะไรเงี้ยตีป้อมได้แล้วอะไรเงี้ย บางคนอาจจะไปในเรื่องของการดนตรี การทักษะชีวิตที่สามารถใช้เป็นงานเสริมได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนหันไปโฟกัสนะ แต่บางคนโฟกัสจริงๆก็จะโฟกัสในด้านของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะ บางคนก็โฟกัสในด้านของความสัมพันธ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กถือเหรียญขึ้นในฝั่งของเขา คนคนนี้มีความรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนกับว่า ชีวิตเขา เหมือนค่อยๆเริ่มต้นนะเพื่อน ค่อยๆเริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปช้าๆในฝั่งของเขา เป็นในลักษณะของการที่ว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็อยากเอาเหรียญมาให้คุณนะ แต่ว่าชีวิตของเขามันเพิ่งเริ่มต้นไง คุณปาไปตั้งเท่าไหร่แล้วคุณเป็นราชินีเหรียญเขาเพิ่งจะเป็นเด็กถือเหรียญอยู่เลยอะไรเงี้ย เหมือนกับว่า ถ้าเกิดเขาอยากจะเอาความสัมพันธ์ให้กับคุณ เขาเทียบคุณกับเขาอะ เขาเทียบคุณยังไม่ได้ตอนนี้คือพลังงานของคุณมันดูอู้ฟู่แล้วอะหรูหราอะไรเงี้ยพลังงานของเขามันเป็นเพียงเด็กถือเหรียญเอง ในเวลาเนี้ยจะบอกว่าเขานึกอยากจะมาสานสัมพันธ์อยากจะเอาเหรียญให้คุณเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แต่ว่า เขาก็ยังไม่กล้าหรอกนะมันเป็นเพียงแค่ความคิดในฟากของเขาเพราะว่าพลังงานมันเทียบกันไม่ได้เลยราชาเหรียญกับเด็กถือเหรียญเนี่ยนะแล้วก็อีกความหมายนึงก็คือมันเหมือนกับว่า ถ้าด้านหน้าที่การงานของเขาเหมือนกับเขาเพิ่งได้งานไหมอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งจะเริ่มต้นงานไหมเพิ่งจะเริ่มต้นได้หยิบเงินไหมอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะเพื่อนนะในพลังงานฟากของเขาอะ Temperance ลงในฝั่งของเขาคนนี้มีความรู้สึกว่า เขาอยาก สร้างสมดุลตัวเขาเองใหม่อยากปรับปรุงตัวเองใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะในฟากของเขานะแต่ว่าแม่หมอยังไม่เห็นถึงการที่คนคนนี้มันจะสำนึกอะไรเลยอะในวันนี้อะได้ยังไงต่อคะแต่เห็นแหละว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะเปลี่ยนแปลงการงานหรอเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตหรอหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวต้องดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนเป็นราชินีดาบไปแล้ว คือคุณคงจะสุดความอดทนกับคนคนนี้จริงๆอะที่มันไม่รู้จักพออะ ทั้งหลอกลวง ในความสัมพันธ์หลอกใช้ความสัมพันธ์คุณมีใจที่บริสุทธิ์ให้กับเขาในครั้งหนึ่งในอดีตตอนอยู่ในความสัมพันธ์เขาหลอกใช้ความ เมตตาหลอกใช้ความรักของคุณเพื่อผลประโยชน์ของเขาไหมที่ทำให้คุณต้องไปดูแลเขามากมายซึ่งคุณก็มีใจดูแลเขาอยู่แล้วเพราะคุณรักเขาไงคุณมองว่าเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวคุณมองว่าเขาคือครึ่งหนึ่งของชีวิตของคุณคุณมองว่าเขาคือความอบอุ่นแต่เขาใช้ตรงเนี้ย ใช้ความอบอุ่นความอ่อนโยนของคุณและความรักที่คุณมีอย่างเต็มเปี่ยมให้เขามาหาผลประโยชน์ให้เขาเองอะแล้วพอวันหนึ่งคุณจับโป๊ะได้อะเหมือนกับว่าเขาเทคุณในความสัมพันธ์อะนึกออกไหมเวลาเนี้ยคุณเลยถือดาบอย่างนี้แล้วอะคุณอาจจะไม่ได้ถือดาบแค่กับเขาเพียงคนเดียวแต่หมายถึงว่าคุณอาจจะตั้งการ์ดกับทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะเพราะว่าคุณเจ็บปวดมากแล้วอะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากเจอใครเข้ามาทำให้คุณ toxic อีกแล้วอะแต่ข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเนื่องจากพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานแห่งความประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยนะคะคุณมีเสน่ห์คุณก็มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะแยะเหมือนกันนะบางคนอาจจะเปิดใจลองคบหาคนใหม่ไปแล้วแต่บางคนใจปิดไปเลยนะเพื่อน เพราะว่า1อาจจะยังรักเขาอยู่ไหม2ถ้าไม่ได้เกิดจากที่ว่ายังรักเขาอยู่ก็เป็นลักษณะว่าปิดใจเพราะเราไม่อยากเจ็บปวดอีกแล้วอะ9ไม้เท้าเกิดขึ้นมันมีการบล็อกการสื่อสารกันเกิดขึ้นค่ะทั้งคุณและเขาต่างคนต่างบล็อกกันแต่บล็อกยังไงมันก็ยังเผยอดูเพื่อนเห็นปะ คนคนนี้มันเหมือนกับว่า ตัวของมันเองอ่ะมันมีชะงักปักหลังเยอะมากนะมันทำอะไรมันระวังตัวมันเองหมดทุกอย่างจากความที่เป็นคนที่ขี้โกงในอดีตไหมอะไรเงี้ยไม่จริงใจไม่จริงจังในความสัมพันธ์คบกับใครก็มองหาแต่เรื่องของจ้องจะเอาแต่ผลประโยชน์จากคนนั้นๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนคนนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นคนหลอกแหลกกับเพื่อนนึกออกไหมทำอะไรก็เหมือนกับมีชะงักปักหลังอยู่ตัวเองกลัวคนอื่นจะมาทำอะไรตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็มีความระแวดระวังเหมือนกันแล้วมันก็ระแวดระวังความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะเหมือนกันเพราะว่า มันคุณจับโป๊ะเขาได้ไงแล้วตอนเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาระวังตัวเขาอะคือกลัวซวยว่างั้นเถอะแต่ว่าคุณไม่เอาแล้วอะคุณถือดาบแล้วอะค่ะรอแล้วอะ9เหรียญออกในฝั่งของเพื่อน8เหรียญ9เหรียญราชาเหรียญคุณจะรวยไปไหนเนี่ยเวลานี้มันเหมือนกับว่าคุณเพียบพร้อมหมดแล้วอะใช้ชีวิตหรูหราอยู่สบายมีความสุขดีอะไรเงี้ยในพื้นที่ของตัวเองบางคนอาจจะไปซื้อที่ดินที่สวนอะไรเพิ่มไหมเนี่ยเห็นไหมไปซื้อที่สวนที่ดินอะไรลงทุนเพิ่มเติมไหมในชีวิตนะมีสัตว์เลี้ยงมีอะไรเข้ามาในชีวิตทดแทนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเป็นพลังงานที่เพียบพร้อมทุกอย่างแต่ว่าสิ่งที่จะขาดหายไปก็คือขาดหายในเรื่องของคู่ชีวิตนะเพื่อนนะแต่ว่าอื่นๆนะคือเพื่อนอยู่ได้แต่แม่หมอกลับเห็นถึงพลังงานแห่งความเหงาในฝ้าของเพื่อนวันนี้นะคะแม้ว่าเพื่อนจะอยู่ได้แต่วันนี้กลับหน้าด้วยหน้าไพ่รู้สึกเหมือนกับว่า บนความแข็งแกร่งที่เพื่อนถือดาบอยู่อะจริงๆลึกๆเหมือนเพื่อนมีใครดิ่งไหมคะวันนี้รู้สึกเหงาอะไรกันไหมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับพลังงานหันมาโฟกัสตัวเองแบบ8เหรียญก็จริงนะแต่ดูเหงาๆนะคะวันนี้ วันนี้มันเป็นวันพระด้วยนะเพื่อนนะ บางคนอาจจะรู้สึกมากนิดนึงในช่วง 2-3 วันนี้นะคะ แต่เพื่อนไม่ว่าจะยังไงก็ตามในฝ้าของเขาว่าแม่หมอว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณอยากใช้ชีวิตกับคุณน่ะถ้ามัน4ไม้เท้าขึ้นเขามองว่าคุณเป็นบ้านน่ะ บ้านก็คือ safe zone บ้านก็คือที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า เวลานี้เขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะเพียงแต่เขาไม่ได้เข้าหามาไม่ได้เข้าหาคุณ เองอะนึกออกป่ะมันอาจจะเป็นพวกมันไปติด ไอ้ความสัมพันธ์เน่าๆที่เขาดึงไว้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณเนี้ยแล้วถ้าเกิดติดทำไมเขาถึงไม่ปฏิเสธตัวเขาเองอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของเคราะห์กรรมเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่เทพคติดีกว่าค่ะว่าไพ่เทพคติอยากเล่าว่าอะไรบ้างนะ แต่พลังงานของเพื่อนมันเต็มไปด้วยเม็ดเงินเม็ดทองสะพัดเลยนะตอนเนี้ย ถ้าใครที่แบบตอนนี้บอกว่ายังไม่ได้สะพัดก็จะบอกเลยว่าในอนาคตอันใกล้มันจะมีจังหวะอะไรต่างๆอยู่นะที่จะทำให้เม็ดเงิน มันดีขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้ค่ะแต่มันก็เหมือนกับต้องแลกด้วยการที่ว่าคุณไม่มีคนรักอยู่ข้างกายอ่ะTemperance ลงในฝั่งของเขาชนกันเลยอันเนี้ย Temperance อันเนี้ยค่ะจะเป็นของทาโร่อันเนี้ย Temperance ของเทพคติก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆคนคนนี้มันมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะเพื่อนว่ามันอยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าในอดีตคนคนนี้มันเคยจองหองมันเคยแบบอหังการมันเคยแบบข่มเขาเรียกว่าอะไรเหยียดคุณอย่างเงี้ยนะเหยียดคุณก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ยต้องบอกว่าคนคนนี้มัน อยากจะปรับปรุงนิสัยเสียๆของตัวเองอ่ะอยากจะควบคุมอารมณ์ให้ดีขึ้นอยากจะมีความผ่อนปลนให้กับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นพลังงานแห่งความเยือกเย็นบ้างในอดีตก็อาจจะเป็นคนที่ชอบแข่งไหมเพื่อนแข่งกับคนนั้นแข่งกับคนนี้จ้องเอาชนะจ้องเอาผลประโยชน์แล้วก็เหมือนกับว่า ชีวิตเขามันเสียหายแต่เวลาเนี้ยถ้า Temperance ใบนี้ออกมามันเป็นลักษณะของการที่เขาอยากผ่อนปลนชีวิตนะเขาอยากจะควบคุมอารมณ์ของเขาได้เขาอยากจะอยู่ในแบบ ไม่ต้องกดดันไม่ต้องอะไรแบบนี้อีกแล้วคืออยากแก้ไขนิสัยตัวเองนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วไงต่อ Justice ลงในฟากของเพื่อนอุ้ยคุณคือแม่งแบบว่าคุณตัดจบเขาจริงนะเนี่ยแล้วก็คือคุณตัดจบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณไม่รักเขานะเพราะว่า ถ้าตามหน้าไพ่คุณยังเป็นคนมีความเมตตาอยู่เห็นไหมคะคุณมีความเพียบพร้อมแต่คุณเมตตาเพราะฉะนั้นน่ะเป็นไปได้ว่าในบางเคสในบางคนคุณยังรักเขาเต็มใจเลยอะเต็มหัวใจเต็มเปาเลยแหละแม้ว่าคนคนนี้จะทำให้คุณเจ็บปวดมากแค่ไหนคุณก็ยังรักเขาเต็มใจแต่คุณถือดาบคือเหมือนกับว่ารักนะแต่ไม่เอาแล้วเพราะความไม่ซื่อสัตย์ของเขาการกลับมาก็คือเหมือนกันกับ ความเชื่อใจของคุณมันถูกทำลายโดยคนคนนี้แล้วเนี่ยไพ่ที่ทดแทนตัวคุณในเทพคติอะค่ะ Justice ลงหมายความว่า ในอดีตอะเขาไม่เคยมีความเป็นธรรมให้กับคุณเลยอะ คุณร้อนรนอยู่ในสภาพนี้ในอดีตอะเขาไม่เคยมีความยุติธรรมในความสัมพันธ์ให้กับคุณเขาไม่เคยมีความรักแท้ให้กับคุณเขาเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยเหลี่ยมจัดทุกดอกเลยเห็นไหม เนี่ยแล้วเสร็จแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณรู้เช่นเห็นชาติคุณเห็นนิสัยของเขาอะแต่คุณก็รักเขาไปแล้วอะมันก็เหมือนกับว่าในอดีตคุณเคยพิสูจน์ความรักเนี่ยคุณลุยทุกอย่างคุณสู้ทุกอย่างเพื่อให้ได้เขากลับมาในความสัมพันธ์น่ะแต่คนคนนี้มันไม่เคยเห็นค่าคุณเลยอะ บางคนอาจจะลุยไปถึงบ้านเขาเลยไหมอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะลุยถึงที่ทำงานเลยไหมเพราะคุณแบบคุณอดทนกับเขามาสุดๆแล้วอะกับความสัมพันธ์ห่วยๆที่เขาหยิบยื่นให้คุณน่ะแต่คุณให้แต่เขาดีๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทุ่มเทให้เขาทั้งหมดอะค่ะแต่เขาไม่ทุ่มเทอะไรให้คุณเลยแถมไม่เห็นค่าอีกนึกออกไหมไปเอาอีกตัวคนอื่นเข้ามาแทนอีกประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ คุณเคยลุยกับเขาในเรื่องตรงนี้มาแล้วและการลุยนั้นก็ไม่ได้เป็นผลด้วยเพราะว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังไงเพื่อนคนมันจะหันไปสู่ทิศทางไอ้คนประเภทเดียวกันน่ะนึกออกไหม ประมาณอย่างเงี้ยคุณน่ะผ่านการเสียใจผ่านการเยียวยาจิตใจมาอย่างรุนแรงมากเลยนะกว่าที่คุณจะเป็นแบบนี้ได้ถ้าตามหน้าไพ่แบบเนี้ยนั่นหมายความว่า คุณเจ็บปวดมาจนขนาดนี้คุณจึงกลายเป็นราชินีดาบไงต่อให้คุณรักเขาแค่ไหนคือคุณเจ็บปวดไม่ไหวแล้วอะคือกลับมาความเชื่อใจมันก็หายประมาณอย่างเงี้ยคุณได้จัดเขาไปแล้วนะคะตอนเนี้ย เพราะว่าคนคนนี้ไม่เคยมีความเป็นธรรมให้กับคุณและตอนนี้คุณหันกลับมารักตัวเองอ่ะคุณให้ความยุติธรรมกับชีวิตของคุณเองคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันเลอค่ามันสูงส่งมากกว่าเขาอีกและที่จริงชีวิตของคุณเป็นพลังงานที่สูงกว่าเขามาตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วแต่ว่าคนคนนี้มันไม่เคยเห็นค่าในตัวของคุณไงคุณอ่ะโน้มตัวไปหาเขาอ่ะแต่เขาไปคว้ากับสิ่งประเภทเดียวกันที่เขาบอกอ่ะเพื่อนผึ้งมันก็ต้องอยู่กับผึ้งแมงวันมันก็ต้องอยู่กับแมงวันมันจะมากองรวมกันอยู่ได้ยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ย พลังงานของเขาค่อนข้างที่จะเหลี่ยมกับคุณทุกดอกเลยนะในอดีตและเห็นแก่ตัวที่สุดเลยมันใช้ความรักของคุณน่ะไปในเรื่องของผลประโยชน์ของมันทั้งนั้นเลยมันไม่ได้รักคุณเลยในอดีตอ่ะมันเป็นลักษณะอย่างนั้นมันรักแค่ตัวของมันเองนะคะแล้วมันก็จะคบคน ใบ้เบี้ยรายทางเป็นคาสโนวีคาสโนวาในความสัมพันธ์น่ะเพื่อที่ว่า เอามาตอบโจทย์ในเรื่องของผลประโยชน์ไหมอะไรแบบนี้นะแต่มันเหมือนกับมันเพิ่งตื่นรู้หรือมันยังไงเนี่ยแหละมันกลับมามันกลับรู้สึกว่าคุณเป็นบ้านของมันคุณคือสี่ไม้เท้าของเขาเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณเป็นไปได้ไหมว่ามันไปตกระกำลำบากจนสุดสิ้นแล้วแล้วเหมือนกับมันตื่นรู้แล้วในวันที่มันสายไปคือคุณไม่อยู่แล้วคุณตั้งดาบรอแล้วอย่างเงี้ยแต่มันเพิ่งตื่นรู้แล้วมันก็อยากจะกลับมาเพราะว่าเริ่มเห็นแล้วว่า ทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ในชีวิตของมันเนี่ย มันไม่มีใครตอบโจทย์ได้เหมือนคุณทุกคนที่เข้าหาเขาล้วนต้องการผลประโยชน์จากเขาแต่มันไม่มีใครเลยที่อยู่กับเขาจะทำเพื่อเขา แล้วก็ไม่หวังอะไรเลยจากเขาเหมือนคุณเพราะพลังงานคุณคุณดูแลตัวเองได้อยู่แล้วคุณจะเอาปัญหาอะไรไปให้เขาคุณมีแต่ support เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คนมันเห็นแก่ตัวแล้วมัน เอาแต่ตัวเองไงเพื่อน เนี่ยพระเสาร์ขึ้นในฟากของเขาพระเสาร์คือความเศร้าพระเสาร์คือความมืดมิดคือเคราะห์กรรมคืออุปสรรคชีวิตของเขามีอุปสรรคเยอะค่ะตั้งแต่ที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตนะจากการกระทำทั้งหมดที่เขาทำด้วยตัวของเขาเองทั้งนั้นแหละนะ แม้ว่าภายนอกเขาจะพยายามแสดงออกให้เห็นว่าฉันอยู่ได้ฉันละลื่นฉันไม่มีความทุกข์อะไรฉันสามารถมั่นหน้ามั่นโหนกอยู่ได้ต่อไปไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้อะไรเงี้ยในอดีตเธอทำให้ฉันเองเป็นเรื่องที่เธอทำให้ฉันเองมันเป็นหน้าที่เธอมาหลงรักฉันเธอก็ต้องทำให้ฉันสิอะไรประมาณอย่างเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งถึงความดีที่คุณทำให้อะไรอย่างเงี้ยใช้สิ่งที่คุณรักเขา เหมือนมาหลอกลวงคุณน่ะเขารู้ว่าคุณรักเขาอยู่เต็มเปาอ่ะแต่เขาอ่ะแค่เหลี่ยมใส่คุณน่ะแล้วเอาความเล่ห์เหลี่ยมตรงนั้นมาหลอกจากความรักที่คุณมีให้ไปตอบสนองเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งคุณเริ่มจับได้จับโป๊ะได้เขาเทคุณในความสัมพันธ์ตอนนี้มันเหมือนกับเคราะห์กรรมต่างๆมันตกที่ฟากของเขาเองนะคะประมาณนี้ ตัวของเขาเองอ่ะ ตกพระเสาร์คือความเศร้าตอนนี้รับเคราะห์กรรมเต็มๆเลยในฟากของเขาหน้าชื่นอกตมอ่ะเพื่อนประมาณนั้นต่อหน้าฉากต่อหน้าโซเชียลหรือต่อหน้าแล้วก็ตามทำเป็นว่ามีความสุขฉันอยู่ได้ ฉันรักกับมันดูดดื่มแต่ในความเป็นจริงอ่ะเพื่อนข้างในอ่ะเจ๊งไม่รู้จะเจ๊งยังไงแล้วนะ แล้วไงต่อคะ พระศุกร์ลงในฝั่งของเพื่อนพระศุกร์นี่เป็นในลักษณะของความสุนทรีความเสน่หาคุณมีเสน่ห์นะ ไพ่เทพคติก็ยังยืนยันว่าคุณน่ะมีเสน่ห์นะแล้วก็เหมือนกับว่าคุณน่ะสามารถที่จะ จัดการกับตัวเองได้เวลาที่คุณมีปัญหาในชีวิตหรือว่า คุณ ดิ่งเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีเรื่องรื่นรมที่ทำให้ตัวของคุณน่ะมีความสุขอยู่สม่ำเสมอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแย่ๆไปได้หรืออีกความหมายนึงก็คืออาจจะเวลาหลังเลิกงานหรืออะไรเงี้ยคุณใช้ดนตรี เป็นส่วนที่ทำให้คุณใจเย็นขึ้นไหมอะไรเงี้ยบางคนชอบดนตรีนะดนตรีมันทำให้บางคนจิตใจอ่อนโยนลงถ้าเราฟังเพลงที่มันแมทกับอารมณ์ของเรานะอะไรอย่างเงี้ย หรืออีกอย่างหนึ่งก็ความหมายคือคุณอาจจะสื่อสารอะไรผ่านบทเพลงผ่านกวีผ่านดนตรีอย่างเงี้ยได้ดีแต่ว่ามันเป็นช่องทางที่ทำให้คุณผ่อนคลายประมาณอย่างนี้นะคุณสามารถที่จะ delete ความเศร้าความทุกข์ออกได้ด้วยตัวเองนะคะแม้ว่าคุณจะดิ่งในเรื่องของเขาก็ตามนะอันนี้คือมันเป็นพลังงานฟากของคุณนะ ส่วนพลังงานฟากของเขาเนี่ย มันเป็นนี่เลยค่ะมันเป็นในเรื่องของ พระทันวัตรีความหมายก็คือว่าตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยต้องการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองมากๆเลยนะ Temperance ก็ออกต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองไหมพระทันวัตรีก็จะเป็นในลักษณะของการที่ว่า ตัวของเขาเองมันคืออย่างนี้นะพระทันวัตรีมันจะเป็นในเรื่องของตัวแทนแพทย์สมุนไพรแพทย์ทางเลือกหรือศัลยแพทย์ถ้าในเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ก็หมายถึงว่าตัวเขาอยากชำแหละตัวเขาเองไหมไอ้นิสัยเสียๆของเขาอยากจะปรับปรุงใหม่เลยไหมให้เป็นคนใหม่เลยไหมหรือในฟากของเขาอยากจะไปทำศัลยกรรมไหมเป็นไปได้อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ไงทั้งด้านจิตใจแล้วก็ด้านรูปลักษณ์หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมเพื่อที่ว่า ในความรู้สึกของคนให้เหมือนกับเขาได้เป็นคนใหม่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ ส่วนพลังงานของคุณเป็น The Strength ตอนนี้คุณเจ็บปวดมาคุณจัดเขาไปแล้วแล้วตอนนี้คุณน่ะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเป็น Strength ไปแล้วเสือที่ว่าดุยังยอมคุณเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่เขาเห็นคุณน่ะคุณแข็งแกร่งมากเลยนะในเวลานี้คุณแข็งแกร่งกว่าเขาเยอะเลยมันแข็งแกร่งมาจากความเจ็บปวดที่เขาทำใส่ชีวิตคุณเอาไว้อะค่ะคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองปัญหาอะไรทุกอย่างที่มารอบด้านคุณเอาอยู่อะคือเสือที่ว่าเป็นอุปสรรคเสือมันคือความดุร้ายใช่ไหมเพื่อนเปรียบเสมือนอุปสรรคเสือยังนอนนิ่งที่คุณนั่งได้อะแปลว่าคุณสามารถจัดการปัญหาทุกอย่างได้ดีด้วยตัวของคุณเองอะไรอย่างเงี้ยพลังงานที่เขาเห็นคุณอะเขา เขาสู้คุณไม่ได้เลยนะในเวลาเนี้ย ภาษีเกิดขึ้นในฝั่งของเขานั่นหมายความว่าคนคนนี้ ตอนนี้เขาเริ่มทนไม่ได้แล้วนะเพื่อนกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดในชีวิตของเขาไม่ว่าจะในเรื่องของความยากลำบากหรืออะไรก็ตามที่เวลาเขาตอนนี้เขารู้สึกอยู่ในบางเคสบางคนอาจจะมาส่องเพื่อนในพื้นที่ของเพื่อนนะอาจจะเอา user มาส่องหรือถ้ามันมีการปิดกั้นกันไปอย่างเงี้ยมันสามารถมี user หลุมเข้ามาได้นะที่เป็นอวตารมาส่องหรือยืม user คนอื่นมาดูได้ไหมอะไรเงี้ยเป็นไปได้ค่ะแต่ว่ามันมีการสอดส่องเห็นละกัน เห็นแค่เท่าที่โพสต์ที่คุณเปิดสาธารณะอะนะเขาจะเห็นเพียงแค่นั้นแต่ก็ยังพอทำให้เขาได้รับรู้ความเคลื่อนไหวของคุณถูกต้องไหมคะแม้ว่าจะไม่ได้เห็นในพื้นที่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็น ว่าคุณมีเสน่ห์นะแล้วก็มีคนเข้าหาคุณเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนนี้เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะเพื่อน <coughs> กับการที่ว่าเขาเห็นว่าคุณมีใครเข้ามาในชีวิตเยอะแยะเพราะในหัวใจของเขาอ่ะเขาเป็นคนเทคุณไปเองก็จริงใช่ปะแต่ว่า เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้อะค่ะ เขาก็ยังรู้สึกอยู่ว่าคุณเป็นคนของเขาอยู่วันนั้นค่ำอะทั้งๆที่คุณเป็นคนเทความรู้สึกของเราเทเราไปเองออกจากชีวิตอะมันต้องเป็นคนเห็นแก่ตัวแค่ไหนอะถึงจะคิดได้แบบเนี้ยแต่เขาคิดแบบนี้นะเพื่อนเพราะฉะนั้นอะเมื่อเขาเห็นว่ามีคนอื่นอะเข้ามาจอแจวอกแวกในชีวิตของเพื่อนเยอะๆเนี่ยเขาเริ่มจะทนไม่ได้แล้วและเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะมาแย่งชิงคุณออกจากความสัมพันธ์นั้นน่ะเพราะว่าเขามีความรู้สึกเขากำลังจะถูกแย่งของเขาไม่ต้องการให้คุณไปเป็นของของใครประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยหนูมุสิกะลงในฝั่งของเขาคือหนูมุสิกะจะเป็นลักษณะที่ว่า เฮ้ยเธอ เราอะ สำนึกผิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะมาขอโทษเธอนะเธอให้โอกาสเราอีกครั้งได้ไหมอะไรแบบนี้เธอสนับสนุนเราอีกครั้งได้ไหมหูตูบมาเลยนะเพื่อนเธอสนับสนุนเราอีกครั้งได้ไหมเราคิดถึงพลังงานเธอจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอยากจะกลับมาทวงคุณคืนใจจะขาดแต่คุณตั้งดาบรอเพราะคุณเจ็บปวดจนคุณจะไม่ไหวอยู่แล้วแม้ว่าคุณจะกลายเป็นคนเก้าเหรียญเป็นราชาเหรียญไปแล้วก็ตามน่ะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็จริงแต่มันจะมีบางแวบบางอารมณ์ค่ะที่เพื่อนรู้สึกเจ็บปวดจากการกระทำนี้เนี่ยที่ Justice ลงคุณเจ็บปวดมากๆจากการกระทำที่เขาทำมันเป็นบาดแผลที่มันอยู่ในใจชีวิตของคุณอ่ะมันอยู่ในชีวิตของคุณตลอดไปเลยอ่ะในแผลบาดแผลอันเนี้ยทำให้คุณแบบว่า ใช้ชีวิตในสังคมยากเลยนะในบางคนเนี่ยเพราะว่ามันถึงขั้นซึมเศร้าเลยนะเพื่อนเห็นแข็งแกร่งอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าแทรกเลยนะจากการที่เขาทำอ่ะและไอ้การที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันก็ทำให้การใช้ชีวิตของเรามันใช้ชีวิตยากขึ้นด้วยในสังคมเพราะว่าจุดเปราะบางของคนซึมเศร้าอ่ะมันสูงคนคนนี้มันเคยทำลายเพื่อนให้เพื่อนซึมเศร้า ในบางเคสบางคนนะให้เพื่อนซึมเศร้าจากการกระทำเลวๆของเขาในอดีตนะมันควรให้อภัยไหมสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเกินไปหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ตัวของเขาเองอะถามว่าเขา ก็ชอบฟังเพลงเหมือนคุณนะ ชอบการดนตรีเหมือนกัน ที่เห็นคือมันเป็นพลังงานชอบดนตรีเหมือนกันทั้งคู่เลย นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ไหมพวกคุณสามารถสื่อสารกันผ่านบทเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือคนทั้งคู่อาจจะเคยทำกิจกรรมร่วมกันอะไรไหมคะ ในด้านของการ ฟังเพลงในสวน หรือว่าไปเป็นนักดนตรีเล่นดนตรีสมัครเล่นกันในสวนอะไรเงี้ยคุณเคยทำอะไรร่วมกันในประมาณแบบนี้ไหมเพราะว่าดูแล้วมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณเคยมีกิจกรรมคู่กับเขาในเวลาแบบนี้นะคะ บางคนใครเคยมีไหมไปกินข้าวด้วยกันในสวนเดินเล่นในสวนแล้วไปฟังดนตรีด้วยกันหรือเราเป็นนักดนตรีเองในสวนอะไรแบบนี้หรือสื่อสารกันได้ด้วยบทเพลงเป็นอย่างนี้เป็นได้นะคะ อือฮึแล้วยังไงต่อเอ่ย <coughs> พระพิรุณเกิดขึ้นในฝั่งของเพื่อน นะคุณเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วมีความรู้สึกว่าเย็นอกเย็นใจชื่นใจ พลังงานแสงสีฟ้าความสีฟ้าคือความเยือกเย็นคือสายน้ำคือน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตน้ำมันมีการที่เอาไปอยู่ในภาชนะไหนมันก็คือสามารถปรับเปลี่ยนไปได้แทรกซึมได้ทั้งหมดนั่นหมายความว่า คุณเป็นคนที่เข้าถึงคนเข้าถึงอารมณ์ของคนไม่ใช่แค่กับเขานะแต่คุณเป็นได้กับทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคุณเป็นคนน่ารักแล้วก็มีแต่คนอยากเข้าหามีเมตตาแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเป็นคนที่เข้าถึงจิตใจคนน่ะเข้าถึงจิตใจคนในมุมที่ คนอื่นอาจจะเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่คุณสามารถเข้าถึงรวมถึงตัวเขาด้วย คนอื่นที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาอ่ะมันอาจจะเข้าไม่ถึงตัวตนของเขาอ่ะอาจจะเห็นแค่ผิวๆแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าลึกได้ถึงหัวใจของเขาอ่านเขาออกแล้วก็ รู้ไส้ตับไตไส้พุงเขาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณน่ะเจ็บปวดจนคุณถือดาบแล้วไงคุณไม่เอาแล้วเพราะเนี่ยคือพลังงานที่เขาทำใส่คุณในอดีตมันเจ็บปวดขนาดเนี้ย มันเป็นเรื่องของคุณแล้วล่ะว่าคุณให้โอกาสเขาหรือเปล่านะเพราะว่ารอยบาดแผลมันใหญ่จริงๆกับที่เขาทำอะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลกันดีกว่าค่ะว่าไพ่จะสรุปออกมาว่ายังไงนะ คนคนนี้อุปสรรคในชีวิตของมันเยอะ ตัวมันเองทำตัวมันเองทั้งนั้นเลยอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยความจองหองความเห็นแก่ตัวความเหลี่ยมจัดทุกดอกของเขาเนี่ยในอดีตเนี่ย ทำร้ายตัวเขาเองทั้งนั้นเลยทำร้ายแม้กระทั่งคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา พลังงานแบบคุณด้วย มันไปเลือกคนที่เป็นลักษณะคนนิสัยเดียวกันนะคะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เหมือนกันมันไปเกาะกันเองกับคนประเภทแบบนั้นน่ะชีวิตมันถึงได้พัง แล้วชีวิตของเขาเนี่ยกับไอ้คนที่เขาเลือกไว้เนี่ย มันก็เกาะกันดูดด้วยนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นพลังงานที่อีกคนนึงจะช่วย support หรือดึงอีกคนนึงขึ้นมาได้เลยนะเกาะกันดูดกันไปอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่พลังงานของคุณเนี่ยคุณมีแต่ให้เขาตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นเวลาเนี้ย กรรมราคาที่เขาเจออยู่ตอนนี้นะอุปสรรคในชีวิตของเขาเยอะจริงๆ เขาจะหลุดพ้นได้ไหมถามว่าจริงๆเขาหลุดได้ด้วยตัวเองนะถ้าเขามีความกล้าพอแต่ทุกวันนี้เขาหงอให้กับสิ่งที่เขาเลือกเอาไว้อยู่ในชีวิตไง เขาถึงหลุดไม่พ้นสักที ทั้งที่จริงๆชีวิตมันเป็นของเขาอ่ะมันเกิดจากใจของเขามากกว่าที่เขาไม่ก้าวออกมาจากตรงจุดนั้นน่ะถ้าเกิดเขาก้าวออกมาจริงๆเด็ดขาดจริงๆเขาจะจบง่ายมากเลยนะกับอุปสรรคของเขาอะค่ะ ตอนนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าต้องแสนสาหัสไปอยู่ในฝ้าของตัวเองไปดูแลตัวเองไปซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าการที่ต้องมานั่งดูแลตัวเองนั้นคุณก็ต้องมานั่งดูแลตัวเองเหมือนกันจากการกระทำของเขาอะเพราะฉะนั้นน่ะความเจ็บปวดวันนี้อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเขาก็ต้องดูแลตัวเขาเองเหมือนกัน เขาอยากมีนะเขาอยากมีใครสักคนที่ดูแลชีวิตเขานะคะซึ่งจริงๆเขาก็มีอะแต่ทำไมยังเรียกร้องหาคนอยากดูแลอยู่ล่ะ เพราะว่าคนที่อยู่ข้างๆมันไม่ตอบโจทย์ไงเพื่อน เนี่ยเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเพราะว่าเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นบ้านของเขาคุณเนี่ยเป็น safe zone ในชีวิตของเขาเขาอยากมี moment อยู่กับคุณ2ต่อ2อย่างเงี้ยอยากใช้ชีวิตบางทีคือหมายถึงอยากแต่งงานอยู่กับคุณด้วยซ้ำแต่เขาไม่กล้าไง กับอุปสรรคที่มันอยู่กับเขาอ่ะมันถึงไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไม้หลักปักขี้โคลนแบบเนี้ย แล้วก็ไอ้ความผิดพลาดที่เขาทำก็เหมือนกันนั่นก็หมายความว่าเขาไม่กล้าหาญพอที่เขาจะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงไงคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็วนลูปอย่างนั้นเหมือนกับคนยอมแพ้ต่อโชคชะตา ที่ตัวเองเป็นน่ะถึงได้รับเคราะห์กรรมอย่างนี้ไงเพราะว่าตัวเองไม่ลุกขึ้นสู้จริงๆการสู้ของเขามันเป็นเพียงการที่ ยอมจำนนต่อโชคชะตาและใช้ชีวิตไปให้มันผ่านๆเนี่ยคือการสู้ของเขาซึ่งมันไม่ใช่เป็นการสู้แบบ fighting เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อนแต่มันเป็นการปล่อยให้ชีวิตไหลไปเป็นตามยถากรรมอย่างนั้นหลุดก็หลุดไม่หลุดก็อยู่อย่างนั้นไปให้มันผ่านไปเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบนี้นะเพื่อน เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะหลุดพ้นได้คือเขาต้องมีเป้าหมายในชีวิตค่ะเขาต้องเลือกเลยว่าเขาจะเลือกทางไหนเขาจะเดินทางออกยังไงคนที่จะยิงธนูได้นั่นหมายถึงว่าต้องมีเป้าหมายณปลายทางแล้วก่อนที่จะปล่อยลูกธนูได้ คนคนนี้ ถ้าเห็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่า มันเป็นไปได้อยู่นะว่ามันอาจจะมีเป้าหมายอะไรที่มันวางแผนไว้อยู่ไหมแล้วมันเล็งไว้แล้วอยู่แล้วไหมรอแค่จังหวะเวลาจะปล่อยดอกคันธนูออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ต้องดูนะว่าเป้าหมายของคนคนนี้มันคืออะไรกันแน่แต่ที่เห็นน่ะมันมองว่าคุณน่ะเป็น safe zone ของเขาคุณเป็นบ้านของเขาคุณเป็นที่สุดของความปรารถนาในหัวใจของเขาก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเป้าหมายตรงนั้นน่าจะเป็นคุณไหมนะคะประมาณนี้นะจบแล้วนะคะสำหรับแรนดอมวันนี้ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปนะคะไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้เนาะดูเป็นความบันเทิงก็พอนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะขอบคุณนะคะที่รอกันนะดึกทุกวันเลยช่วงนี้เพราะว่ามันต้องดูดวงส่วนบุคคลให้จบก่อนนะเพื่อนแบบที่โทรนะคะส่วนแบบที่เปิดเป็นคลิปอัดเป็นคลิปแล้วส่งให้อ่ะ มันใช้เวลาตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมงนะเพื่อนนะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาระหว่างวันน่ะที่ไม่ได้มีเคสหรือว่าไม่ได้ติดงานนะคะ จะใช้เวลาตรงนั้นค่อยๆทำแล้วก็ส่งให้นะ มันก็เลยบอกว่าเออการันตีที่ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเคสโทรศัพท์อะค่ะ เราจะล็อกเวลามาให้อยู่แล้ว ก็เลยต้องเคลียร์เวลาให้กับคนที่เลือกการแบบโทรคุยก่อนเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ จะพ้นวันพระแล้วนะทุกคนอดทนนะ ดิ่งๆกันหน่อยนะวันนี้สู้ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ